ลอล่าได้มีคำถามนะคะจากเพื่อนๆใน inbox นะคะว่า ลายมือบอกอะไรเราได้บ้างคะโค้ช
ครับเส้นชีวิตนะคะเส้นที่โค้งลงระหว่างนิ้วชี้และหัวแม่มือเห็นไหมฮะดังรูป ที่มีลักษณะโค้งนะครับอันนี้เรียกว่าเส้นชีวิต เส้นบนเส้นชีวิตนะครับเห็นไหมฮะอันนี้คือเส้นสมอง เส้นบนเส้นสมองนะครับ เรียกว่าเส้นหัวใจ และเส้นหลักนะครับเส้นสุดท้ายที่เป็นสีแดง อันนี้เรียกว่าเส้นวาสนา ถามว่า ลายมือบอกอะไรเราได้บ้างนะครับ 1. บอกเรื่องสุขภาพครับ เอาให้เห็นกันง่ายๆนะครับลองสังเกตมือตัวเองนะครับ ถ้าเส้น4เส้นที่โค้ชหนึ่งได้กล่าวนะครับมีลักษณะเป็นคลื่น คือโค้งโค้งขึ้นโค้งลงนะครับ ดูจะไม่สวยเหมือนตามรูปนะครับเส้นโค้งขึ้นโค้งลงหรือพันกันเป็นลูกโซ่นะครับทั้งหมดเนี่ยถ้าพันกันเป็นลูกโซ่ หรือลักษณะของเส้นมีเส้นอื่นรบกวนทำให้ดูไม่สวยงามดังรูปภาพที่เขียนแสดงว่าภาพรวมเรื่องสุขภาพของเจ้าของมือ สุขภาพไม่ดีครับมีปัญหาเรื่องโรคภัยต่างๆแต่โรคภัยแต่ละชนิดก็จะถูกแบ่งในแต่ละเส้นเช่นเส้นชีวิตนี่นะครับ ก็จะบอกถึงเรื่อง ลำคอนะครับลำคอของเราเนี่ยนะครับจนถึงไล่ลงมาเลยครับบนนี่คือลำคอไล่ลงมานะครับจนถึง ฝ่าเท้าเลยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าช่วงไหนของเส้นชีวิต นะครับมีลักษณะพันกันเป็นเกลียว หรือ มีคลื่นโค้งไปโค้งมาก็แสดงว่าช่วงนั้นๆมีปัญหาเรื่องสุขภาพนะครับ โค้ชหนึ่งยกตัวอย่างฮะเช่นบริเวณเส้นกลางของเส้นชีวิตมีเส้นพันกันเป็นลูกโซ่นะครับหรือมีลักษณะเกาะ เหมือนเม็ดข้าวสารหรือว่าเกาะโป่งนะครับแสดงว่า บริเวณร่างกายตอนกลางของลำตัวครับมีปัญหาเราก็มาดูซิว่าไอ้ช่วงร่างกายตอนกลางมันมีอะไรบ้างเช่นลำไส้กระเพาะตับนะครับแสดงว่าช่วงนั้นน่ะไม่ดีนะครับแต่ถ้าข้างบน ก็คือลำคอลงมาหน่อยก็คือทรวงอกใช่ไหมครับถ้าเป็นท่านผู้หญิงนะครับบริเวณที่ลงต่ำลงมานิดนึงจากตอนต้นอันนี้เรียกว่าตอนต้นของเส้นชีวิตนะลงมาแล้วเกิดเกาะพันกันเป็นเกลียวนะครับหรือเป็นเกาะใหญ่ก็ได้แสดงว่าช่วง หน้าทรวงอกหน้าอกนะฮะจะมีปัญหาอันนี้ก็บ่งบอกส่วนเรื่องเส้นสมองนะครับก็จะบ่งบอกตั้งแต่ศีรษะทั้งศีรษะครับอันนี้ตั้งแต่ ปากนะครับจมูกไล่ลงมานะครับคิ้วไล่ลงมาจนถึงท้ายทอยนะครับถ้าช่วงไหนมีรูปแบบพันกันเป็นเกลียวหรือมีเกาะก็แสดงว่าบริเวณนั้นมีปัญหาครับว่าบริเวณนั้นมีปัญหาครับ ส่วนเส้นหัวใจนะครับเส้นบนสุดเนี่ย ก็จะบ่งบอกถึงเรื่องสุขภาพที่เกี่ยวกับ ระบบความดัน นะฮะหัวใจเต้นผิดจังหวะ คือต้องพันกันเป็นเกลียวนะฮะหรือเป็นลูกโซ่ก็ได้ นะฮะเส้นสุดท้ายนะครับเป็นเกลียวนะฮะหรือเป็นลูกโซ่ก็ได้ นะฮะเส้นสุดท้ายนะครับที่บ่งบอกเรื่องสุขภาพถ้ามันมีลักษณะโค้งไปโค้งมาหรือพันกันเป็นเกลียวนี่นะฮะ ก็เกี่ยวกับระบบสมองด้วยเช่นกันนะครับคือบางคนที่ไม่เต็มบาทนะครับหรือสติไม่ค่อยดีเส้นอันนี้ก็จะเป็นลักษณะ เป็นจุดๆขาดตอนนะครับอันนี้ก็บอกถึงเรื่องระบบสมองและยังบอกลึกมากไปกว่านั้นนะครับแต่ว่าจะเป็นรายละเอียดซึ่งค่อนข้างมากนอกจากนั้นนะครับ เส้นแต่ละเส้นก็ยังมีความหมายเฉพาะตัวอีกด้วยนะครับเส้น ในเรื่องหน้าที่การงานนะครับคืออ่านตั้งแต่เส้นชีวิตก่อน คือเส้นชีวิตสามารถบ่งบอกได้ว่า เกิดมานะครับจะเป็นเจ้าของกิจการได้หรือไม่อันนี้ก็จะเขียนไว้นะครับหรือบางคนทำกิจการไม่ได้เลยต้องเป็นลูกจ้างอย่างเดียวอันนี้ก็จะเขียนไว้ด้วยนะครับส่วนเส้นสมองก็บอกถึงองค์ความรู้ด้วยว่าคนคนนั้น จะเรียนสูง จะเรียนต่ำนะครับหรือเป็นด็อกเตอร์หรือจะเป็นบ้า เส้นสมองก็บอกได้ครับ ส่วนเส้นหัวใจก็เก็บเรื่อง ของความรักไว้ด้วยนะครับ เช่นความรักจะดีไหมอยู่กันได้ยาวไหมจะมีคู่กี่คนนะครับรวมไปถึงมีบุตรกี่คนก็จะถูกเก็บไว้ที่เส้นหัวใจได้ด้วยครับส่วนเส้นวาสนานะครับ ที่เขาให้ผลส่วนใหญ่ก็จะเก็บว่าคนนั้น วาสนา ดีไหมเช่นถ้าวาสนาดีตามหลักวิชานะครับมีเส้นวาสนาเศรษฐีคนนั้นก็จะมีความร่ำรวยเป็นเศรษฐีนะครับถ้าเส้นวาสนาไม่ดีนะครับเส้นขาดตอนนะครับตามหลักวิชานะครับคนนั้นก็จะ จนนะครับหรือบางคนก็จะเป็นขอทานเป็นบ้าเส้นวาสนาเส้นนี้ก็สามารถบอกได้ครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับของคร่าวๆว่าเส้นลายมือสามารถบอกได้หลายเรื่องจริงครับอันนี้เป็นแค่เพียงส่วนหนึ่งนะครับแต่โดยความจริงแล้วสามารถบอกรายละเอียดได้มากกว่านี้อีกเยอะครับอันนี้จะยกตัวอย่างนะฮะถ้าเราทราบนะครับว่า อะไรจะเกิดกับเราโดยเฉพาะเรื่องปัจจุบันนะฮะเพราะลายมือสามารถบอกเรื่องปัจจุบันได้ ถ้าเราทราบว่า ยกตัวอย่างนะครับเรากำลังจะลงทุน แล้วโค้ชหนึ่งพบว่าการลงทุนนั้น เกิดความเสียหายนะครับโค้ชหนึ่งก็จะบอกว่า ข้อแรกเลยก็คือเลื่อนไปก่อนได้ไหมห้ามลงทุนในช่วงนี้หรือบอกวิธีการแก้ไขอย่างอื่นนะครับอันนี้ก็เป็นข้อดีของการที่เรารู้ว่าปัจจุบันนั้น จะดีจะเลวโดยการอ่านลายมือครับ
ค่ะเขาถามมาว่า คนส่วนใหญ่นะคะโค้ช เรียกอาชีพนี้ค่ะว่าเป็นหมอดูบ้างนักดูดวงบ้างนะคะแล้วก็ภาพที่เขา ได้รับรู้มาก็คือ นั่งอยู่ตามต้นมะขามบ้างตามริมถนนบ้างนะคะตามซอกเล็กๆนะคะบางท่านก็จุด ตะเกียงจุดเทียนนะคะแล้วก็เอาไปล้อเล่นกันนะคะเอาไปล้อเลียนกันเนี่ยค่ะโค้ชมีความเห็นอย่างไรบ้างคะ
น่าจะเป็นภาพจำนะครับตั้งแต่ครั้งก่อนๆนะฮะ เลยทำให้เกิดความทรงจำแบบนั้นนะครับแต่ยุคปัจจุบันนะครับวิชาชีพนี้ก็ถูกพัฒนามานะครับไม่ว่าจะเป็นตัวลายมือหรือว่าการอ่านวันเดือนปีเกิดนะครับหรือวิชาของ เลขศาสตร์ต่างๆนานาก็ถูกพัฒนานะครับแล้วก็ดีขึ้นนะครับ ตามลำดับนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับการยกระดับของวิชาชีพก็ขึ้นอยู่กับบุคคลนั้นๆครับว่าเราทำวิชาชีพแล้วเห็นว่าวิชาชีพเห็นอนาคตของเราหรือต้องการให้มันเจริญหรือไม่เจริญฮะคิดว่าไม่ใช่แค่วิชาชีพนี้นะฮะทุกวิชาชีพก็มีทั้งเล็กทั้งกลางทั้งใหญ่ครับอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าเรามีจุดประสงค์ในวิชาชีพที่จะทำให้เจริญหรือไม่เจริญครับ
ลอล่าได้คัดมานะคะ ถามมาว่าโค้ชหนึ่งใช้อะไรในการอ่านโปรแกรมชีวิต
อันนี้ก็ต้องเท้าความนะครับก็ต้องยกความดีให้ครับกับผู้ที่คิดค้นหลักวิชา เดี๋ยวต้องฟังดีๆนะครับหลักวิชาจริงๆนะครับไม่ได้เรียกว่าวิชาการอ่านลายมือนะครับชื่อของหลักวิชานี้ก็คือ วิชาการอ่านโค้ดวิทยุแห่งจักรวาล ผ่านลายมือครับโดยผู้ที่ ค้นพบ หลักวิชานี้นะครับก็คือท่านอาจารย์โหนชาญศิลป์ครับ และโค้ชหนึ่งก็ใช้หลักวิชานี้นะครับมานับ10 ปีนะครับ แล้วก็เก็บสถิติ และก็พบว่าสถิติในการอ่านนั้นได้ผลดีมากนะครับโดยผ่านการ อ่านมานับเป็นหมื่นท่านนะครับถ้าถึงปัจจุบันแล้ว
หมื่นท่านเลยเหรอคะโค้ช
น่าจะได้ครับ
ก็คือใช้หลักวิชาการอ่านโค้ดวิทยุแห่งจักรวาล
ใช่ครับ
แต่ว่าลอล่าสงสัยอะค่ะว่าไอ้ว่าโค้ดวิทยุแห่งจักรวาลนี่คือเพื่อนๆอาจจะสงสัยเหมือนลอล่านะคะว่า โค้ดวิทยุแห่งจักรวาลเนี่ย คืออะไรคะโค้ช
โค้ดนะครับโค้ดก็คือรหัสลับนะฮะอย่างที่เราพอจะเข้าใจคำว่าโค้ดโค้ดก็คือรหัสลับก็คือสิ่งที่เป็นรูปย่อที่ถ้าใครได้ศึกษาเกี่ยวกับเรื่องโค้ด เขาก็จะเข้าใจนะครับแต่รหัสลับอันเนี้ย นะครับ ก็คือตัวเส้นลายมือนั่นนะครับ ที่เราเห็นอยู่เป็นประจำนะครับของเราเองนะครับ แต่โดยหลักวิชานี้ เราไม่ได้มองว่าเป็นแค่เส้นลายมือครับ เรามองว่ามันเป็นโค้ดที่สามารถบอกเรื่องราวความเป็นไปของบุคคลนั้นๆ ทั้งดีและร้ายได้ครับ
ค่ะโค้ชก็พอจะเข้าใจในระดับหนึ่งนะคะ ก็เพื่อนๆในที่เข้ามาดูนะคะ ส่งคอมเมนต์หรือว่าส่งคำถามมาคืออยากรู้ในเรื่องของลายมือนะคะ ก็ส่งคำถามมาได้เลยนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตนะคะโค้ชมีเพื่อนๆเข้ามาสวัสดีค่ะคุณกรณ์สวัสดีนะคะ เดี๋ยวตามดูไลฟ์กันไปเรื่อยๆนะคะ ค่ะเมื่อกี้ก็ ไปแล้วนะคะว่าหลักวิชานี้เขาเรียกว่าการอ่านโค้ดวิทยุแห่งจักรวาลนะคะ ทีนี้เนี่ย
เดี๋ยวโค้ชหนึ่งขอโทษนะครับคุณลอล่าโค้ชหนึ่งเสริมนี่
ค่ะ
จะยกตัวอย่างว่าถ้าเป็นเมื่อก่อนนะครับ ที่เขาพวกสายลับต่างๆนะฮะที่เขาเข้ามาเป็นสายลับนะฮะเขาก็จะมีโค้ดลับ นะฮะที่จะส่งต่อบอกพรรคพวกเขาว่าขณะนี้กำลังเกิดเหตุอะไรขึ้น ซึ่ง โค้ดแบบนั้นแหละครับ ก็มีลักษณะคล้ายกัน คือจะมีความเข้าใจกันเฉพาะกลุ่ม คือต้องศึกษาว่า ไอตัวส่งโค้ดเนี่ยคือตัวเส้นลายมือนี้ยกตัวอย่างนะมันแปลว่าอย่างไร ซึ่งคนทั่วไปก็จะเข้าใจยากครับ อันนี้ต้องศึกษาถึงจะทราบ
พูดนะคะ ในเรื่องของศาสตร์ลายมือต่างจากศาสตร์แขนงอื่นอย่างไรคะโค้ช
จริงๆโค้ชหนึ่งนะฮะก็มีความเชี่ยวชาญนะครับ เรื่องลายมือนะครับเป็นหลัก แต่เรื่องหลักวิชานะครับที่ให้ความหมายเทียบเคียงใกล้ๆกันนะครับ โค้ชหนึ่งก็ไม่ได้ศึกษาจนถึงสุดของเขานะครับ แต่โค้ชหนึ่งคิดว่าอย่างนี้นะครับ ผู้ที่ค้นพบศาสตร์แต่ละศาสตร์นะครับ ถือว่าเป็นอัจฉริยะบุคคลนะครับ แต่ก็ถือว่าให้เครดิตทั้งหมดนะครับ แต่สำหรับโค้ชหนึ่งแล้วนะครับ ศึกษาวิชาการอ่านโค้ดวิทยุแห่งจักรวาล ก็คือวิชาลายมือที่หลายคนเข้าใจนี้นะครับ แล้วก็ทดสอบกับบุคคลจริงที่มารับการพยากรณ์ นะครับ โดยส่งสถิติกลับหลังจากที่เราอ่านข้อความแล้ว สถิติที่กลับมานะครับ เป็นเรื่องที่น่าทึ่งนะครับ ว่าเปอร์เซ็นต์ความถูกต้องมีเกิน 70% นะครับ อันนี้คือค่าเฉลี่ยนะครับ เลยทำให้โค้ชหนึ่งมีความมั่นใจกับหลักวิชานี้มากครับ เนื่องจากสถิติที่ดีมาก ก็เลยมั่นใจมากว่าหลักวิชานี้ตอบโจทย์กับผู้คน ทั้งให้เขาได้เตรียมตัว ทั้งให้เขาได้พัฒนาแก้ไข อันนี้สุดยอดครับ
ก็ต่อกันเลยค่ะคำถามจากเพื่อนที่ใน inbox เข้ามานะคะ เมื่อทราบโปรแกรมชีวิตแล้วเนี่ยค่ะ แก้ไขอะไรได้บ้างคะโค้ช
ก่อนจะมาตอบคำว่าแก้ไขเนี่ยนะครับ ต้องบอกว่าเราต้องมีความเชี่ยวชาญเรื่องการอ่านตัวเส้นลายมือนะครับ ให้ถูกต้องแม่นยำนะครับ แตกฉานเสียก่อนนะครับ เมื่อผ่านกระบวนการนี้แล้ว จึงมาถึงกระบวนการเรียกว่าแก้ไขครับ ส่วนเรื่องแก้ไขเป็นเรื่องของรายละเอียดนะครับ ซึ่งต้องเข้าใจนะครับ ลายมือของแต่ละบุคคลไม่เหมือนกัน มีจำนวนเส้น ไม่เหมือนกัน บางคนก็มีเส้นมาก เส้นน้อยนะครับ แต่ที่โค้ชหนึ่งได้ทำการแก้ไขเป็นเวลาหลายปีนั้น ผลของการแก้ไขนั้น เป็นผลที่ดีมากในเชิงสถิติที่ได้รับกลับมานะครับ ส่วนรายละเอียดของการแก้ไข อันนี้เป็นเรื่องละเอียดอ่อนมาก ต้องคุยกันส่วนตัวครับ
เราจะต้องดูบ่อยแค่ไหนคะโค้ช คือในการอ่านโค้ดวิทยุแห่งจักรวาลนะคะ อ่านลายมือค่ะ เราต้องดูบ่อยแค่ไหนนะคะ
หลักเบื้องต้นเป็นอย่างนี้ครับ เอาตั้งแต่ว่า ช่วงอายุก่อนไหม เอาว่าช่วงอายุนะครับที่โค้ชหนึ่งคิดว่า เริ่มดูได้เลยเนี่ย ก็ อายุน้อยสุดเนี่ยก็ สัก13ขวบคือ12นะฮะจบม.6 จะเข้า13เงี้ยนะครับจากประสบการณ์ตรงนะครับส่วนใหญ่ ไม่ได้มาเองหรอกครับก็ต้องมากับผู้ปกครองคราวนี้ผู้ปกครองก็พาเด็กมานะครับ แล้วก็ดูว่าเขาจะเรียนสายไหนดีอันนี้ก็จะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับบุคคล วัยนี้ว่าเขาเหมาะ กับเรียนอะไรโค้ชหนึ่งก็จะอ่านนะแปลว่าเขาควรจะเรียนอะไรอันนี้ก็จะเป็นประโยชน์สำหรับวัย 12-13 นะครับ เลยนี้ไปนะครับก็จบมัธยมปลายนะครับคราวนี้เขาก็ต้องไปเรียนต่อนะครับ ระดับมหาลัยใช่ไหมฮะเขาก็ต้องเลือกว่าควรจะเรียนอะไรโค้ชหนึ่งก็จะดูความเหมาะสมของตัวเส้นลายมือว่า ระยะยาวแล้วเขาเหมาะกับจะเรียนอะไรโค้ชหนึ่งก็จะแนะนำแต่ที่สำคัญที่สุดนะครับคือวัยที่จบมหาลัยแล้วอยู่ในช่วงอายุ 21-22 นี่นะครับโดยประมาณ วัยนี้นะครับเป็นวัยที่เขาจะต้องไปเผชิญกับโลกด้านการงานโลกทางธุรกิจ ถ้าสมมุตินะครับ เขามีโค้ชชีวิตตัวเส้นลายมือนี่นะฮะ ว่าสามารถเป็นผู้ประกอบการได้ และเมื่อเขารู้ข้อมูลตรงนี้เขาจะไม่เสียเวลาครับเขาก็สามารถเอาข้อมูลอันนี้ เมื่อรับทราบแล้วใช่ไหมฮะเขาก็สามารถไปสร้างธุรกิจ พอเขารู้เร็วทำเร็วนะครับก็จะเป็นประโยชน์ให้เขาประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าเร็วแต่บางคนก็ไม่เหมาะกับการทำธุรกิจโค้ชหนึ่งก็จะบอกว่าอันนี้เหมาะกับการรับเงินเดือนนะครับเมื่อเขารู้ว่าโค้ชเขาเป็นอย่างนั้นหรือลายมือเขาเป็นอย่างนั้นเขาก็จะได้ไม่หลงทางนะครับเพราะบางคน ลายมือต้องเป็นลูกจ้างแล้วไปทำธุรกิจก็เกิดความเสียหายเสียเงินทองเสียเวลาเสียอนาคตครับ เรื่องต่างๆเหล่านี้นะครับถ้าเรารู้ก่อนก็จะเป็นประโยชน์ในการเลือกเส้นทางอนาคตนะครับและเป็นการลดความเสียหายที่จะเกิดจากกรณีที่มีเส้นไม่ดีด้วย และสำหรับคนที่อายุมากไปกว่านี้นะครับก็จะเป็นประโยชน์ในแง่ที่ว่า เรื่องสุขภาพนะครับถ้ารู้ก่อน นะครับรู้ก่อนว่าจะเป็นสุขภาพจะเสียหายด้านไหนอย่างน้อยๆโค้ชหนึ่งคิดว่าก็ลดความเสียหายจากเส้นที่ให้ผลเชิงลบได้ดีครับ
สุดยอดมากๆเลยนะคะ เพราะว่าในแต่ละช่วงวัยก็ถือว่ามีความสำคัญนะคะ ถ้าเรารู้โปรแกรมหรือว่าชีวิตที่โค้ชหนึ่งบอกก่อนนะคะ ก็ถือว่าได้ประโยชน์นะคะ ทีนี้ลอล่าติดอยู่ คำถามอยู่คำถามหนึ่งจะถามโค้ชนะคะว่า ในเรื่องของสุขภาพเนี่ยมันบอกได้จริงๆเหรอคะลายมือ
บอกได้จริงๆครับที่กล้าพูดอย่างนี้เพราะว่ามีประสบการณ์ครับ ตลอดเวลาที่โค้ชหนึ่งดูนะครับ โค้ชหนึ่งอ่านก่อนนะครับหลังจากนั้นบุคคลนั้นก็เป็นไปตามที่โค้ชหนึ่งอ่านตัวเส้นลายมือนะครับ แล้วก็ส่งสถิติกลับมาครับ บุคคลต่างๆเหล่านี้นะครับไม่ใช่แค่คนเดียวนะครับเป็นจำนวน10เป็นจำนวน100เป็นจำนวนพันที่ส่งสถิติกลับมา สถิตินี่แหละครับที่ทำให้ทราบว่าจริง หรือเกิดผลดีมากน้อยแค่ไหนครับ
สถิติพอจะบอกได้ไหมคะ หรือว่าไม่เป็นไรนะคะ ถ้าบอกไม่ได้ หรือว่าเป็นความลับของลูกค้าของโค้ช
เอาเป็นว่าอย่างนี้ครับ คนที่มา ใช้บริการกับโค้ชหนึ่งเนี่ยฮะ แต่ละคนนะครับ ไม่ได้มารอบเดียว2รอบ3รอบนะครับ เอาเป็นว่าที่มากสุดนี้นะครับมาเป็น ร้อยร้อยรอบนะครับในเวลาเป็น10ปีนะครับ เอาเป็นว่าเดือนหนึ่งมาครั้งถึง2ครั้งนี่คือสถิติที่มาบ่อยสุดนะครับเพราะฉะนั้นสถิติที่มาบ่อยนี่เองที่เป็นประโยชน์ว่าเขาจะต้องส่งข้อมูลกลับมา บอกนะครับว่าเรื่องราวที่ได้อ่านไปแล้วเนี่ยจริงไม่จริง นะครับแน่นอนฮะถ้าไม่จริงไม่มีใครมาซ้ำหรอกครับอันนี้เป็นเรื่องที่พิสูจน์ได้ตรงนี้
แล้วเราจะเมื่อไหร่นะคะ คือแบบบางคนเนาะลอล่าก็เหมือนกันนะคะ คือต้องเจอแบบเหตุการณ์ร้ายๆก่อนอะถึงจะต้องมาดู แต่ว่าถ้าเกิดว่าสุขสบายเนี่ย เราก็จะไม่มาแล้วค่ะ เราก็หลั่นล้าของเราไปนะคะ คือโค้ชถ้าเราจะ มาดูตอนไหนหรือมาอ่านโค้ชชีวิต โปรแกรมชีวิตตอนไหนคะ
เอาประสบการณ์ตรงนะครับ คือถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยเมื่อก่อนหมายถึง5ปีย้อนหลังนะครับ ส่วนใหญ่แล้วคนมักมีปัญหาคนมักเสียหายก่อนนะครับเสียหายก็เรื่องเป็นสุขภาพเป็นหนักแล้วนะครับหรือลงทุนแล้วเสียหายแล้วจึงมารับ การปรึกษาหรือรับการอ่านเส้นชีวิตนะครับ ซึ่ง เวลาที่ใครเป็นหนักคนหนึ่งยกตัวอย่างนะฮะเหมือนเป็นมะเร็งขั้นที่2ที่3แล้วไปหาหมอเนี่ยนะครับ มันก็ค่อนข้างยากนะครับในการแก้ไข ในการรักษานะครับเมื่อก่อน มีบุคคลประมาณนี้ที่มีปัญหาแล้วมักมานะครับแต่ในปัจจุบันนะครับ เนื่องจากคนดูนั้นมีการดูซ้ำมาหลายๆปีนะครับในปัจจุบันโค้ชหนึ่งดูพฤติกรรมว่า คนที่ยังไม่มีปัญหานะครับหรือกิจการกำลังดีนะครับแล้วเขากำลังจะไปลงทุนอะไรต่างๆเพิ่มหรือเขากำลังตัดสินใจขยายงานขยายการค้าหรือเปลี่ยนแปลงงานให้ดีขึ้นกว่าเดิมเขาก็จะมารับการปรึกษาอันนี้เป็นประโยชน์สูงสุดครับเปรียบเสมือนว่าเราตรวจเช็ค เปรียบเสมือนนะครับว่าเราตรวจเช็คสุขภาพประจำปีนะครับไม่ต้องรอให้เป็นหนักนะครับมาตรวจก่อนมาตรวจลายมือก่อนถ้าดีนะครับเราก็เจริญรุ่งเรืองต่อนะครับถ้าเห็นเส้นไม่ดีเราจะได้รู้ว่าเราควรจะหลีกเลี่ยงหรือโค้ชจะให้แก้ไขประการใดอันนี้ก็เป็นรายละเอียดต่อไป
สุพนิษนะคะ โค้ชคะคุณสุพนิษเขาถามมาว่า ถ้าเรารู้และแก้ไขแล้วลายมือจะเปลี่ยนไหมคะ
คืออย่างนี้การแก้ไขโค้ชหนึ่งไม่ได้บอกนะฮะมันมีอยู่2ระดับ นะครับแก้ไขธรรมดานี่นะครับหมายถึงว่าเมื่อโค้ชหนึ่งเห็นว่าเหตุการณ์นี้ไม่ดีก็จะใช้สูตรธรรมดาไปก่อนเหมือนเราอุปมานะครับเหมือนปวดหัวตัวร้อนแล้วทานยาพาราอันนี้เป็นแก้ไขแบบปกตินะครับอันนี้เส้นไม่เปลี่ยน แต่แก้ไขขั้น advance เนี่ยคือการเติมเส้นแต่ว่าโค้ชหนึ่งยังไม่ได้บอกรายละเอียดนะฮะอันนี้เส้นจากไม่ดีนะครับก็จะดีเพราะ เราเติมเส้นที่ให้ความหมายดีอยู่แล้วนึกออกไหมฮะเส้นก็จะเปลี่ยน นี่คือการแก้ไขขั้นสูงนะครับ
ขั้นหมายถึงว่าขั้น
ขั้นสูงสุดที่โค้ชหนึ่งได้ค้นพบ
สูงสุดเลยนะคะ ค่ะ
ประมาณ5ปีที่แล้วครับ
ค่ะ คืออย่างนี้ค่ะโค้ช บางคนเนี่ยเข้าใจว่าแบบว่า มาให้โค้ชอ่านโปรแกรมชีวิตครั้งเดียวเลย แล้วก็ใช้ไปตลอดชีวิตเลย คือคำถามเนี้ย จะได้ไหมคือแบบใช้ครั้งเดียวเลยมาดูครั้งเดียวแล้วก็ใช้ไปตลอดชีวิตเลยค่ะโค้ช
โค้ชหนึ่งต้องอธิบายนะครับ มีคนเข้าใจแบบนั้นนะครับจริงครับเป็นจำนวนมากด้วยนะครับเมื่อนานมาแล้วนะครับ คิดว่าอ่านครั้งเดียวเนี่ยจะควบคุมไปถึง ตลอดชีพเลยหรือจนวันตายเลย โค้ชหนึ่งอธิบายอย่างนี้ครับเนื่องจากฝ่ามือเราเนี่ยมันเล็กใช่ไหมครับ ถ้าเกิดว่าเขาเขียนเส้น ให้ความหมายตั้งแต่เกิดนะครับเขียนทุกเส้นไปเลยนะนึกภาพตามนะครับเขียนเส้นไว้ตั้งแต่เกิดนะครับเรื่องราวต่างๆอะไรอย่างเงี้ยตั้งแต่เกิด จนเริ่มวัยหนุ่มจนเริ่มมีอายุจนถึงวันตายนะครับ คิดตามกันนะครับ ฝ่ามือเรานี่นะครับ เล็กแค่นี้ไม่เพียงพอ ให้เขียนเส้น ทั้งหมดว่าเราจะเจออะไรบ้างในชีวิตนะครับเพราะฉะนั้นเป็นความเข้าใจผิดนะครับที่คิดว่าอ่านเส้นลายมือครั้งเดียวจะควบคุม ไปตลอดชีวิตโดยความเป็นจริงเป็นอย่างนี้ครับ เส้นหลักๆอย่างที่โค้ชหนึ่งบอกนะฮะเส้นชีวิตเส้นสมองเส้นหัวใจเส้นวาสนาและยังมีเส้นหลักอื่นๆอีกรวมเป็น27เส้นหลัก แต่ละเส้นหลักก็จะมีเส้นย่อยอีกรวมๆเป็นแล้วเป็นหลักพันนะครับ เพราะฉะนั้นเส้นจริงๆเนี่ยนะฮะ ที่ วนเวียนใช้งานหรือบงการชีวิตเราก็คือเส้นหลักที่เราเห็นชัดๆ 4-5 เส้นที่โค้ชหนึ่งบอกดังกล่าวนะครับเส้นเนี้ยไม่พบว่าเปลี่ยน 45 ปีตั้งแต่รุ่นอาจารย์ของโค้ชหนึ่งนะครับเส้นพวกนี้ไม่เปลี่ยน แต่เส้นที่เปลี่ยนคือเส้นเล็กๆครับเส้นเล็กๆนี่แหละครับที่มีความหมายในการบอกว่าปัจจุบันเจ้าของมือจะเจออะไร นะครับเมื่อเส้นเหล่านี้ ใช้งานแล้ว บางทีเขาก็หายไป แล้วให้เส้นอื่นขึ้นมา ทำงานต่อ ซึ่ง เขาจะส่งผลอะไรต่อบุคคลนั้นๆหมายถึงเส้นใหม่นะครับ อันนี้ก็เป็นรายละเอียดว่าต้องใช้หลักวิชาอ่านนะครับเพราะฉะนั้นเส้น สามารถ ขึ้นใหม่ได้หมายถึงเส้นเล็กๆนะฮะ เส้นสามารถชัดได้ เส้นสามารถ จางได้ แต่จะเชื่อโค้ชหนึ่งหรือไม่นะครับต้อง เช็คจากลายมือตัวเองนะครับมันดู ตัวเส้นลายมือของตัวเองเมื่อดูบ่อยๆเราจะเห็นเหมือนที่โค้ชหนึ่งบอกนะว่าบางวันทำไมเส้นนี้ชัด บางวันทำไมเส้นจางบางวันทำไมเส้นอยู่ดีๆขึ้นมาเยอะมาก เมื่อสังเกตได้แบบนี้แล้วก็จะเข้าใจว่าเส้นมีพฤติกรรมอย่างที่โค้ชหนึ่งบอก และเมื่อไหร่ที่เส้นชัดจางหรือขึ้นเยอะก็แสดงว่าเรื่องราวใหม่ๆกำลังเกิดขึ้นกับชีวิตของเราแล้วครับ
เท่านี้นะคะก็ขอบคุณมากๆนะคะเพื่อนๆที่เข้ามา ดูไลฟ์กันนะปัจจุบันแล้วก็ ที่เข้ามาดู ย้อนหลังนะคะก็ขอบคุณมากๆนะคะ ค่ะเดี๋ยววันเสาร์นะคะจะมีเรื่องอะไรติดตามกันนะคะเดี๋ยวเราก็จะโพสต์นะคะล่วงหน้านะคะ1วันนะคะแล้วเพื่อนๆก็เข้ามาชมกันนะคะเป็นข้อมูลในเรื่องของลายมือล้วนๆสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ